สวัสดีครับมาพบกับช่องชาคุณก็แม่งนะครับวันนี้เรามาเล่น นะครับนะครับ โอเค ก่อนบล็อกนะครับมีเสียงอะไรก็ขออภัย นะ
ขอโทษขอโทษทีขอโทษที
เออ ขอโทษ เพราะว่า นี่ครับโอ้โอ้โอ้โดนอะไร โอเคนี่นะครับชุบแล้วก็มาปลูกอันนี้กัน โอเค นี่นะครับแล้วก็ สัตว์ของเราก็ เยอะมากแต่ว่าเจ้าหมีนี่มัน เป็นอย่างไงวะเนี่ยไปเลยยี่ โบดูดิวัวแกะอะไรมันเยอะมากนี่ ครับเรามาทำตัวซุปกัน แต่เราก็ต้อง มีไม้ร่วมประกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ของแล้วก็เยอะพอสมควร โอเค ก็เราทำนี่กัน เป็นถ้วยเป็นถ้วยชากังราวนะครับ
โอ้โห เพื่อน
<laughs> นี่นะครับก็เรา
น่าจะไปตักใส่จากกังเราเลย
ใช่ เราก็สามารถไปตักได้
เออ
ไปตักได้ที่
บอกทุกคนด้วยทีว่าคลิปผมติดแดงอ่ะ
เออ ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้มันติดไหม
ติดสิผมรู้
ดูอ๋อ เออใช่
เออไม่รู้ผมได้ทำคลิปอีกไหมนะจ้องบอยฟิล์มเอ้ยจะจ้องไอตัวการ์ตูนอ่ะ
นี่นะครับ
ติดบอก
นี่ ก็เอาได้แต่ว่า
โอ้
เราก็ไม่ได้จัดกล่องอะไรนะเดี๋ยว อี พี หน้าเรา
ไปดูบ้านผมหน่อยที่แบบคุณจะรักอะไรของผม
ไม่ไม่มีอะไรบ้านคุณผมดูแล้วเดี๋ยวผมพาไปดู
โอเค
นี่นี่ปรับอันนี้ผมด้วยนะอย่าลืม
โอเคโอเคโอเค เหมือนเดิมใช่ไหมบ้านฉัน
เนี่ยบ้านคุณก็อยู่
ผมอยากรู้กับคุณมีกระจกไหมบ้านคุณ
ไม่มีก็ว่าตอนนี้ไม่ไม่มีทราย
นั่นคุณหากระจกเลย
ก็เดี๋ยวเราก็ขุดต่อไปนี่นี่เจอเหล็ก เอาเก็บ สะสมไว้ด้วย
ถ้าเจออะไรเยอะๆแต่ว่ามันใกล้ถึง
เจอเหล็กประมาณหลายก้อนแล้วเนี่ยบางทีมันบ้ามันขุดเร็วด้วย
โอ้โห ขุดเร็ว
นี่แหละ
โอ้โห โนเลด้วย
โอ้ติสโนเลย
โอ้โหแรงอืม อืม
น้ำแข็ง
นั่นเป็นสำคัญ
สำคัญแต่ทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นน้ำแข็งเลยเราไปทำเป็นน้ำได้
อ๋อ
แต่ทีนี้น้ำมันหล่นลงไปแล้ว
ไม่มี
น้ำแข็งเราต้องตัดกับพีเอ็กนะ ถ้าเจอน้ำแข็งบอกด้วยเฮ้ยเจอตองไปว่าเริ่มเจอแล้ว
เอานะ เจอตอนหลายก้อนแล้ว ที่รู้รู้
ขุดดีๆนะเผื่อทีเจอน้ำแข็ง โอ้โหชัดเจน
โอ้โห อืม
โอ้โหน่าจะน้ำแข็ง
อืม
เตร
อันนี้มันอันนี้
อือ
ผมว่าผมมันเยอะเกินมันก็ต้อง
ตัดคลิปก่อนใช่ไหม
ทำ ไม่เกี่ยวตามกล่อง
โอเคไม่ตัด ดีแหละ ได้ดูแบบ เป็นสี่เค
ได้ดูแบบว่าเต็มๆเลย
สี่ เค การทำงานของเด็กชายรัฐพล
อืม
เขาทุ่มเทขนาดไหนในการทำช่องนี้ จริงๆช่องเก่าก็
ช่องเก่าก็ เออผมขอขอขอบใจคนติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้แปดสิบแล้ว อ๋อน่าจะผมไปบอกใน TikTok นะที่ผู้ชมเห็นนะ ผมบอกว่า ถ้าอยากดูก็ไปดูใน YouTube ก็เลยกดติดตามก็เพิ่มมาขึ้นนี่เจอน้ำแข็ง
อ้าว
ไม่เป็นไร
แล้วคุณลุงคิดอะไรไปเอ้าโห
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตาย
เดสบอเด
โอเค หัวใจเดียวนิดเดียว
นี่เรานี่เราคุณบอกไอ้วีวิจเนลช่องเวจเนลมันมาติดตามใหม่อ่ะ คนที่ไม่ติดตาม ช่องใช้กับคนที่เขาติดตามด้วย
เออ อย่าลืม
แล้วก็ช่องเก่าของของแกกับผลคือวีวิจเนล
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ให้มันติดตามด้วย
ช่องนั้นไม่เกี่ยวแล้ว ไอ้ติดตามช่องใหม่ๆ คือช่องเด็กชายนะพลก็แม่งนะครับ ถ้าใครอ่านชื่อยากก็ขอไปด้วย เพราะว่าทุกคนอ่านชื่อยาก
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่ไปเลยแต่ผมว่านะ
ไม่ไม่ปือคนเรียกชื่อผมก็เรียกยากนะครับ บางคน เรียกว่าเด็กชาย
แต่ผมเรียกว่าดอโช
นะตะพล เออ
ดอโชง่ายดีมัน
โอ้โห ของกินมันก็ โอ้โห
ตัดแล้วก็สะดวก
เดทแน่ โอเคขอเดท เดทเดทก่อน
เอฟจริงๆ โอ้ โอ้ไปรับ
อืม
อย่าผมก็
เออ
เหลือง ไม่รู้ผมเลยได้คิดยังไม่คิดเก็บเหลือง
น่าจะได้จำไม่ได้
น่าจะนะ
ไหนไม่เจอเลย เพราะว่าอยากเจอ
อืมเออเออ
มันก็ไม่เจอ
ไอ้ ทราย
เออ มันไม่เจอ
อ่าไอ้นั่นน่ะ
อีกแล้วแกจะไปกัดไก่เรา
ไม่ใช่
มันกัดไก่
ไม่มันจะลักของด้วย
ด้วย เออ
มันจะ
เตือน เตือนนะกูเจอเป็นแล้วก็เจออันนี้ เตือน
เตือนข้าเลยแต่ถ้ามันดูมันก็ เพชรก็หายไปในพริบตาเลย
อืม ใช่ ระวังไว้ด้วยนะครับ
Yes
น่ารักอะไร แต่ว่า
น่าน่าเกลียดมากกว่านะ
ต้อง ต้อง ต้องดูแลเป็นอย่างยิ่ง ไม่นั้นคุณโดนแน่
คุณโดนลักของเออทำไมคุณไม่คราฟดักยากันไฟเลยอ่ะ
อะอะไรก็
คราฟยาเลย
จำได้เหรอ
เอ้ยตับปรุงยาปรุงยา
ไม่ไม่ไม่
มีเนเธอร์วานไหม
มี
มีไหม
เนี่ยมีเดี๋ยวผมให้ดูในกล่อง
เออ
ในกล่องมีก็ตรงนี้ไม่มันก็ดอกมาดิ
เดี๋ยวผมสอนปรุงยาให้แล้วกัน
นี่นี่นี่ นี่นะพวกนี้
เดี๋ยวโอเคขอขอนี่เถอะวันเดี๋ยวผม
โอเค อ๋อ เรา
ผมปรุงยา
ก็ตอนนี้กำลังทำอยู่เอาดูนะครับผู้ชม
เออ
แล้วก็เราใช้นี้
เอาอะไรดีอ่ะ
อะไรก็ได้อะ
โอเค
เอาอันนั้นแหละ
เดี๋ยวขอ
ตักก่อน
ตัก ขอตื้อ
อืม โอเคเดี๋ยวไปสอนนั่นโอเคดูผมนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ
แล้วไอ้ปรุงยาเนี่ยเดี๋ยวขอเข้าไปใน
ไป ต้องอะไรเลย
เดี๋ยว
ต้องเอาเข้าด้วยผู้ชม
อ้าว
นี่
ต้องกดนี่วะ
เออ
ก็
โอเคมันเอาอะไรน้ำเหรอ
ทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกว่ามันจะเล็กๆนิดหน่อยอ่ะ
มันไม่เกี่ยว
โอเคตอนนี้ก็ได้
อ๋อ บอกว่าทำอะไร
เออลืมตักน้ำ
อ่าหอ
โอเค
โอเคได้แค่หนึ่งขวด มาแล้วก็เราเข้าที่ปรุงยาในผู้ชมโอเค
เออเดี๋ยวผมขอปรับไอ้นู่นก่อนนะ
เออมันมันมันกดไม่ค่อยได้ผู้ชม
เออว่าใจว่าใจในคลิปทำไมเล็กจังเลย
สอน สอนสอนปรับ
นี่ก็ง่ายง่าย เออเมื่อตะกี้ลืมปั๊มให้คุณเลยพอดี โอเคเอออย่างแรกนะครับเราก็ต้องใส่
ใส่อันนั้นก่อน
เบสพาวเดอร์ก่อนแล้วก็
เราก็ใส่น้ำอ่ะใส่นั้นนี่ก็ใส่น้ำ
ใส่สองขวดเลย
ก็รออู้ตอนนี้ก็รอไปนะครับผู้ชม
เดี๋ยวขออาส่วนผสมในการปรุงยา
นั่น โอ้
เอาอะไรดีว่า
โจไป
โอเคเราลองไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนู้นนู่นข้างนอกข้างนอก
เอา โอเค
ข้างนอกในกล่องกล่องชั้นสองดูดู
แตงโมเอาแตงโมตองแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ออก
ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แตงโมตองมันจะเป็นยังไง
นั่นไง
ผม ผมก็เคยมาผมผมรู้แหละแต่ว่าผมจำไม่ได้
อ่า
โอ้โหพอดีเลยแต่มันตองเม็ดนี่เอาแค่อันเดียวก็พอละ
อืม ต้องใช้อันเดียว
เออใช้อันเดียวก็พอแล้ว
แล้วก็ไปเผา
เอออันเดียวก็พอ
มีที่เผาแล้วเอาเหล็กออกด้วยนะ
เอาไม้ไปเลยเป ได้แค่มา
แล้วมาน่าจะเผาได้นานไหม
โอเคเราได้ก็สิ
เราได้ก็
ยาที่ไม่มียา ยาอาการหนัก
เออ
ก็ได้ต้องแต่งมา แล้วก็เรามากราฟ เป็นนักเก็ตแล้วก็
เราก็ทำเออทำตามเลยเออทำแบบนั้น
เออเดี๋ยวแป๊บ อ๋อตรงใส่ตุกครับดึงไป โอเคปรับมันเดิมแล้วก็เอาต่อเอา ลงมาแล้วก็เราใส่ในนี้
ก็ใส่ลงไปวู้ก็จะได้ยาอะไรน่ะ
ไม่รู้ว่าเออเดี๋ยวจำได้ว่าดาริเจนหรือว่าดาอะไรไม่รู้ ดาริเจนก็สวยไว้กินตอนที่เราไปสู้กับเอนเดอร์ดราก้อนน่ะ สวยมันจะเจอด้วยเอนเดอร์ดราก้อนน่ะ
รู้แล้วแต่ว่ามันต้องเจอประตูประตูก็อยู่ในวันบล็อกนั่นแหละ
ว่านะ ใช่ด้วยยา regen
เออ
ดา regeneration เอานี่คือวิธีสอน
โอเคนะครับ วิธีสอน
เอออะไรนี่วะ
โอเค ได้
เออเดี๋ยวผมทำให้อีกทีดีกว่านะ ไปติดตามช่องด้วย
เออ โอเค ก็เราทำมาประมาณแบบนี้ที่ช่อง ก็นี้สำหรับการปรุงยานะครับ ง่ายๆ โอเค ก็หมดแล้วข้างในมันมีมีอะไรสัตว์เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมขอตบมันก่อน สวัสดีเจ้าหมี อุ้ยอุ้ย มานี่ดิ ดู โอ้โห damage แกแรง
แม่
โอเค ขอนอนแล้วก็คลิปนี้ลาก่อน Goodbye.
โย